สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทย ก็ไปเลาะดูต้นไม้มงคลเนาะว่าจะเอาต้นไหนเนาะมารีวิว ก็เลยมาเจอต้นนี้นี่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  ต้นนี้ สวยสวยงามงามนี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย อ่า ทำไมมันเป็นสีด่างๆแบบนี้เห็นไหมนี่เป็นไม้ด่างหรือเปล่าว่าบางคน <laughs> ถ้าสิว่าด่างก็แม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือลิ้นมังกรด่าง อ่า แล้วก็แคระด้วยนะบ่แม่นธรรมดาด่างบ่แม่นด่างธรรมดาด่างแคระด้วยอืมแคระคือตัวน้อยๆเป็นตะแพงนะบอนไซว่าง่ายๆไปนี่กำลังจะมีสมาชิกใหม่โผล่ขึ้นมา เนาะอืมตาก็สิได้แยกออกไปใส่ ต้นใส่กระถางต่างหาก มาพูดถึง ต้นลิ้นมังกรนี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลายชนิดอืม มีทั้งแคระ มีทั้งไม่แคระ มีทั้งด่างและไม่ด่างนี่เห็นบอก ถ้าเป็นด่างก็จะสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงอืม แต่คุณค่า และคุณสมบัติของต้น ลิ้นมังกรนี่อ่า ด้อยกว่ากันไหมก็ไม่ได้ด้อยเนาะคุณสมบัติของเขาก็คือหนึ่ง เป็นไม้มงคล บ่ว่าสีด่างบ่ด่างก็ตามนะ อ่าแต่ถ้าเป็นด่างก็ดี ประการที่สอง เป็นไม้ประดับสวยงามนะลิ้นมังกรนี่ ปลูกไว้อยู่ใสกะเป็นไม้ประดับ สังเกตเบื้องหน่วยงานบริษัทห้างร้านบ้านพักโฮมสเตย์ อ่าหรือว่าร้านค้าร้านขาย ร้านตำบักหุ่ง อืมร้านขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป มักสิมีต้นลิ้นมังกรอันนี้ปลูกไว้ด้านหน้าบ้านนะสังเกตเบิ่ง หรือบางคนปลูกไว้ในรั้วในรั้วแต่ถ้าเป็นสวยๆงามๆเป็นตะแพงแบบนี้ ก็จะเอาใส่กระถางขึ้นมานะ เอายกขึ้นมาใส่กระถางโชว์ว่าง่ายๆไปถ้าเป็นลิ้นมังกรด่างแคระนี่คือเอามาโชว์อืม ประการต่อมาลิ้นมังกรนี่ ยังเป็นมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศ เห็นได้ไหนจึงว่าฟอกอากาศเพราะว่า เป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนจริงๆแล้วตามที่เราได้เรียนมาเนาะ ในวิทยาศาสตร์เบื้องต้น ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจน อืมบ่ว่าสิเป็นต้น ว่านต่างๆทิพเนตร ต้นไม้ต่างๆหรือจะเป็นลิ้นมังกร ที่ ครีบปลาวาฬที่อยู่ด้านข้างกำแพงบ้านนี้เนาะ หรือจะเป็นต้นนี้สวยๆงามๆนะ ออมเพชร เสน่ห์นางพิมพ์ ปีกกินดรี นะ เงินไหลมาออมเงิน เสน่ห์จันขาว หรือจะเป็นต้นนี้นี่ อ่า พับพลึงด่าง หรือจะเป็นแก้วสารพัดนึก อ่าหรือจะเป็นต้นนี้นี่นี่พญาจงอาง ว่านมหาบัว ระฆังทอง เงินไหลมาด่างชมพู หรือด่างขาวนะหรือจะเป็นต้นบอนสีตัวนี้นี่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  อ่า หรือจะเป็นต้น เงินไหลมาด่างขาวตัวนี้นะ หรือจะเป็น ลิ้นมังกรชนิดนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งนั้นอ่า เวลาเอาไปปลูกไว้อยู่ใสมันก็จะเห็นให้บรรยากาศอยู่แถวนั้นสดชื่นเพราะมี ออกซิเจนนะ <coughs> ขออภัยครับมีออกซิเจนตลบอบอวนอยู่แถวๆนั้นนะ อ่าทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆนี่ รู้สึกสดชื่นมีแหง มีแหง <laughs> เวลาที่ มลภาวะเป็นพิษ คนก็สิมักเอาไปปลูกไว้เนาะเพื่อให้ออกซิเจนที่คลายออกมาจากต้นไม้นี่ได้กระจายออกไปนะทดแทนพื้นที่ของก๊าซที่มีพิษ เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้จึงเรียกว่าต้นไม้ฟอกอากาศนะ ประการต่อมา เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูบางท่าน บางคน ยกเอาต้นลิ้นมังกร ด่าง แคระต้นนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสี ต้นลิ้นมังกร ด่าง นักเรียนมักขนาดเพราะว่า เป็นวิชาที่ชอบ เป็นวิชาที่ใช้จินตนาการในการ บริ้วเนาะเรียนไปมีความสุข สร้าง ตวัดปลายภูกันตวัดปลายดินสอแล้วก็มาละเลงสีนี่มาระบายสีเห็นไหมนี่ ต้นลิ้นมังกรนี่ นักเรียนหมักคะแนนในห้องนี้วิชานี้เต็ม นะเกรด เอ เลยละว่าง่ายๆนักเรียนแต่ละคนนี่ <laughs> เออ มาในระดับมหาลัย มาในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาพวกวันนี้ อาจารย์จะมอบ ให้พวกเธอนะตั้งโจทย์ขึ้นมาลิ้นมังกรแคะ ด่างลิ้นมังกรด่างแคะพวกเธอไปหาข้อมูลมานะ แล้วก็เอามา present มารายงานหน้าห้องอืม ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรต้นลิ้นมังกรนี่นะลิ้นมังกรด่างแคะต้นนี้ อาจารย์ไปถ่ายรูปมาแล้วก็ให้นิสิตนักศึกษาไปค้นหา ตามตำรับตำราตามหนังสือตามยูทูบเบอร์ต่างๆที่ มีบันทึกไว้เนาะอืม เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว โหลดลงในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook ในเพจ Instagram ไลน์ TikTok เพื่อที่ใครอยากได้ข้อมูลก็ไปหาเอาเนาะแค่มีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะ เอามาเออสามารถที่จะโหลดหาข้อมูลได้นะไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดของประเทศ อืม ทีนี้ถ้ามีคนทักเข้ามา อ่ามีในในกล่องมันจะมีกล่องแชทกล่อง อ่าพูดคุยเนาะอ่าก็ อยากได้เอาไปปลูกมีขายไหมครับมันว่าเออพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะว่าลิ้นมังกรนี่ เป็นต้นไม้สร้างอาชีพ เป็นต้นไม้สร้างรายได้ ใครที่ปลูกไว้ แล้วก็เอามีจำนวนมากก็เอามาขายโพสต์ขายทางอินเทอร์เน็ต โพสต์ขายทางเว็บไซต์ทาง YouTube ทาง ไลน์ นะบางคนสร้างเพจขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้คนที่มีต้นลิ้นมังกรนี่มาโพสต์แล้วก็มาประมูลขายกันเนาะ เขียนในเพจว่าชมรมคนรักลิ้นมังกรเห็นไหม พันธุ์ไหนตัวไหนที่มันสวยๆเอามาโพสต์เอามาแลกเปลี่ยนกันเอามาเผยแพร่ นะใครอยากได้ซื้อขายกันอย่างนี้เป็นต้นอืม และประการต่อมาลิ้นมังกร ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ ไหม ลูกๆหลานๆไปเยี่ยมคุณย่าคุณตาคุณยาย หยิบเอาลิ้นมังกรด่างแคระอันนี้ไปฝากคุณยาย ผมเห็นคุณยายปลูกต้นไม้ คงจะเป็นคนรักต้นไม้ ผมก็เลยซื้อลิ้นมังกรด่างแคระอันนี้มาให้คุณยายครับ กระถางเล็กๆ สวยๆ น่ารัก สันเออ <laughs> ยายเราหมักขนาด เพราะว่าอย่าง เพราะว่าต้นลิ้นมังกรด่างแคะนี่ เป็นต้นไม้มงคล อืม ยายเราก็เลยบอกว่า ขอบน้ำใจลูกๆหลานๆมากๆนะจ๊ะ ที่คิดถึงยาย ซื้อลิ้นมังกรด่างแคระอันนี้มาให้ มันสวยมาก ยายดูแล้วมันรู้สึกสดชื่น ยิ่งเป็นลิ้นมังกรด่างแคระที่กำลังจะมีตัวอ่อนมีลูกน้อยๆขึ้นมา ยายก็จะแยกออก นี่เห็นไหมพวกเธอสังเกตหรือเปล่า มันสวยมาก ต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่ มีใบมีดอกเพิ่มขึ้นมาเขาเรียกว่ากำลังจะมีโชคมีลาภเหมือนคนกำลังจะมีลูกนั่นแหละหลานเอ้ยว่าสันเนอะ <laughs> ยายเราอุตส่าห์ช่างเปรียบเทียบนะ ขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะ อืม ปฏิโททิโท ประการหนึ่งที่คุณตาวิถีไทย พอจะรู้บ้างก็คือว่าลิ้นมังกรนี่ ทุกสายพันธุ์ จะมีปราชญ์ชาวบ้าน หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นี่เพิ่นบอกว่าแก้ความดันเนี่ยเพิ่นเว้าเออลิ้นมังกรนี่เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะ เอามาเฮ็ดวิธีการเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวต้องให้นักศึกษาเพิ่นเข้าไปศึกษาเบิ่งเนาะว่าลิ้นมังกรนี่ทุกสายพันธุ์นี่เป็นสมุนไพรได้ไหมและถ้าเป็นสมุนไพรนี่เป็นสมุนไพรทางด้านใดบ้างเนาะอืมปฏิโทอ่าคุณอเนกอนันต์นักแลลิ้นมังกรนี่หนึ่งไม้มงคลสองไม้ประดับสวยงามสามไม้ฟอกอากาศสี่ไม้เศรษฐกิจห้าไม้แห่งการขอบคุณหกเป็นสมุนไพรพื้นบ้านอีกโอ้อะไรจะขนาดนาดขนาดนั้นเนาะเออเอาจบคลิปนี้แล้วใครที่ยังไม่มีนะใครที่ยังไม่มีไปหามาปลูกจากกระถางน้อยๆนะทางอินเทอร์เน็ตก็มีขายเยอะแยะมากมาย <laughs> เลือกเอาเอาตัวสวยๆก็แพงหน่อยเอาตัวธรรมดาธรรมดามาเลี้ยงเอาก็บ่แพงปานใดนะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี <coughs> ขอให้ภัย <coughs> ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกล ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ ลิ้นมังกรด่างแคระไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณ และพืชสมุนพืชสมุนไพรไทยโบราณครับ ท่านผู้ชม